สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขหมองสุบอนเด้อ สบายดียามค่ำคืนเมื่อนี้กะ สิพากันมากินข้าวแลง ไปเบิ่งเมนูกันหากะเฮ็ดกินแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาบ่เนี่ยใส่บ่แล้วข่อยกินตั้งแต่เช้า
ง่ายจากขาลูกเร็ว
ดิบบ่นะพอดา
สุกเลยลูก
กินน่ะมันเจ็บท้องข่อยยังว่า
อืม
ปรุง
สวัสดีพี่น้อง
กินเท่าใดเจ็บท้องคือเถื่อ
งาเป็นยังมุกปลาซิวอยู่ละกินมุกปลาซิว
สวัสดีทุกคนทุกคนพี่น้องเอ้ย
อยากไปที่ก่อน
สุบอล อ่าโถ
กินท้องเถื่อก็เจ็บท้องเถื่อ
เห็นรถจะซื้อพี่น้อง
เอาขาให้อะไรให้แม่เนาะ
นะเนี่ยข้างล่างกล่องแม่
สี่ขา มา
สอนมากพี่น้องเอ้ย
มาในเมนูอัน
ก้อยกุ้งแบบซุกพี่น้องเอ้ย
ก้อยกุ้งแบบสุก
ขัวก้อยกุ้ง
มากอกมาทุก
แซ่บบ่
ก้อยกุ้งแล้วไปขัวพี่น้องเอ้ย
มันก็เบิดเท่านั้นแหล้วน้อย
บ่พอดา
นี่คือหมักทั่วบจมพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่จะแบบหมักทั่วจมหมักทั่วบจมอันนี้หมักทั่วจมมัน
พอจมบ่นะมันนัก
อ่ามันหนักอันนี้หมักทั่วผู้
ผักกาดผักกอนแห้ง
กับเราเนี่ยกินข้าวแลงน้ำกันพี่น้องเอ้ย
อืม หมึกจอมาเด้อพี่น้อง
แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บบ่บอกพะโล้
ขอสิซิมเบิ่ง
กินแล้วละ
ตัวหนึ่ง
ชิมแล้วมันทุกข์เลยสิเป็นหยัง
แม่ขัว
แม่จะขัว งานนี่กินบ่ได้กินแล้วมันเจ็บท้อง
อ่า เออ
เนี่ยปลาหมุกปลาซิวเรา
ถ้ากินหมกปลาซิว มันหมกปลาซิวอะ มันนั่งอยู่ที่แบบ
เอาละ กินได้ไหมหน่อย กินสองคนนี้
จะปิ้นให้อยู่
ยับยับไปเลย
มีมีใส่หาย
งอกนะ
ท่านกระตุกตารางปอกโลด
เด้อ
ทาน
ท่านตัวจะห้องแล้ว
อืม
ตกลางบ่
เอา ลงมือโอเค
มาพี่น้องมาง่ายๆมันมันแก่เลยพี่น้องเนี่ยมันอ่อนๆเลยนะ
โอเคเออดังแล้วอีกแล้วเออ
แล้วก็จะว่าโอ้ยกูจะมีแขวหยำนี่
อืม
สิกินเบิด
มันแก่เลยนะอ่อนเลย
กินได้แต่หมังน้อยๆมัน
อืม
กินก็ยาก
นี่อันนั้นมันแพงพอดา
มา มาพี่น้องมา
เอาออกก่อน
เขาแรกน้ำกันก้อยกุ้งโบเต้นพี่น้องเอ้ย ขัวแล้ว
คือว่าอยากออกบ่ได้ออกบ่คำดอน คือยังมีเสียงโทรศัพท์
มันน่าบ้าง
ว่าอยากออกซองหมด
อยากตรงเนาะ
มันมันมันถือโต้งแล้วบ่หรือว่า
โต้งน้อย
เอออยู่ในหน้าเลย
ป่าแล้วก็ได้ปะ
เอาเลย
จากแล้วเห็นแต่แปดซิว โต้งใหญ่ในห้องนั้นห้องเราหึ่งละยันคนละ
อืม
คนบ่ได้นอนอยู่หั่น แค่แม่นว่าบ่ทันหึ่งนั่นสิได้อยู่มัน
มันบ่ถึกแดดมันละค่ะ
อืม แดดบ่เห็นแต่เว้นบ่ซองพี่น้องเอ้ย ทำผู้เช้ามาจากกรุงเทพเลย ขาวจนพูน
อ่อนดีบ่
อืมอืม
ตะกี้ อันไปเก็บในอันชวนผลิตเลยเนาะ มันโบราณมาเนี่ยต้องกิน
อยากกันกินพี่น้องจะตีกัน มันอึด
ที่แล้วนี่ก็ยังอึดอยู่ยังบ่หลายปานใด
อืม
ทีนี้ห้วยได้ในมัน
กลุ่มมันใหญ่เนาะ
แม่ร้อยผูกว่าฉัน อยู่ทงก็แค่แม่นว่าสิรักข้างขึ้นน่ะก็กินบ่ไหว
อืม
อืมมันเป็นอะไรอยู่หันกันเลย
แก่ก็ไม่
อืมแกตะพืชตะพือ
เจ้าของบ่ใส่ข้าง
แกตะพืชตะพือแล้วนะ
แก่จะพุทธพือ
อืม กินก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ อืม ลองมึงให้
ก็พอแน่นะไปแกงเขียดแกงกบ
จะเก็บอยู่ใส่อันนี้นะ
ก็น้อยแล้วว่าโตโตแล้วบ่ต้มเอาแล้วว่า
เอาไปเก็บมาให้
อืม
อ่ะ กันต้มกินแล้วว่ากันหยำเนี่ย
อืม
ทั้งนั้นเราก็ต้มเนื้อ
แล้วว่าแซ่บ แซ่บคือกันแล้วว่า จักแล้วว่าข้อยบ่เคย ข้อยไม่ได้กินดิบโลดข้อยบ่ได้เคยต้ม คนมาต้มกินแล้วว่า
ตักอ่ะ
มากอกป้าหนุ่ยเอามาให้
เขาจะต้มเนียนได้ไหมทางเหนือนะ
มากอกเบิดเลยเด้อป้ามันมาเก็บมาอีกเด้อ
หมาอันนี้ ตัวผู้นี้
อืม
อะไรดิ
ให้ระวังเก็บเนี่ย
เออ
ใส่ก้อยกุ้งซ้ำท้ายแล้ว
เอากอกมาแลกมาตัวพูดได้ปะ
ให้ป้าหนุ่ยเก็บมากอกมาแหลกมาตะปู
ผู้หลายแล้วเด้อมาเอาเด้อ
เป็นยังวะโทรศัพท์
ก็พักอีเลิศมอปลูกจำเป็นได้ปลูกบ่ได้โหดน้ำอยู่กับบ่ติด
มันเปิดเอง
อืม
อีแม่เอ้ยเพิ่นว่า
เอาอย่างนั้น
อื้อ
เออ
แม่เจนนี่ปลูกเพิ่นเอามาก่อน
เอา
นะ โมลี
ใส่มัน
เฮาก็ปลูกบ่น้ำอยู่มันว่าบ่ได้
มันขอเจ็บเลย
มือมันฮ้อนว่ะ
ต้องใส่มือ
นะ
เอา
เอาเฮ้ย
กดรหัสดูป่ะ
บ่ได้
เอา
เอามากินข้าวกินข้าว
ร้อน
อืม กินน้ำกาบเลยพี่น้องมากอก
เฮ็ดให้ข้าวพรข้าวพรก็กินต่างๆแซ่บแล้วว่ะ
ตัวบ่จม
ต้องบ่ได้กินเบิ่งจักเทื่อ
กรอบข้าง
เช้าอะไร
หน้าก็ใหญ่จี้แต่ก็โกกบักใหญ่
อืม แล้วมันประกอบไหม
ไปที่นั่นโด ไปกินปลาไปสอน เขาก็ลิงแล้วไปเก็บ สอนแต่คลองผู้ใดขึ้นมา
อืม
ปัญญาดอนแกอ้วนมาเป็นนะ
ก็ไปแก้อวนนั่นเด้
น้ำมันลกโลกมา
หึ
หนูไอ้เลย
น้ำน้ำบกนั่นแหละปากหวย
เจ้ากินมักเตอพูไปจากแขนนิดหน่อย
ต้อง
เมื่อเขา
ไปปักซ่องมือนะ
อืม เมื่อไหร่
อัน ไม่ใช่นะเรามาซื้อกัน ไม้พัก ซื้อไปแล้วพ้นอันว่านแล้วแล้วพ้นห้ำแล้วอะ พ้นน้ำถ่วมเนี่ย ตายแล้วเรามาซื้อใหม่ น้ำถ่วมมันอัน ไม้พักเราดีเราเห็นนาน
ปัญญานี่ก็ว่าน้ำท่วม
อืม
คัน
อืม
คันมันใหญ่ยังว่าลกละขึ้นแล้วอ่ะ
อืม
อันนี้แม่ยังเนาะไอ้พีดน่ะได้แล้วอ่ะ
อืม
ตามที่นานพวก
ไม่เป็นไรนะเนี่ย
นั่งบนเก้าแล้วอ่ะกะสิเฮือนนี่แล้ววะ
อืม
น้ำใส่ข้าพลงหันเนาะ
เราค่อย
อืม
ยังคือมาคันแขน
สุดเลย
แบบคนนั้น
หาหวยไม่ออก
จะไปกินยากแพ้
จ้ะบ่ได้กิน มีบ่
อืม
ไม่เอา คัน
คัน
อืม ไม่หายแล้ว
เรื่อง
ไปเสียหญ้านะฮะบ่จัก
อืม
อย่างหญ้านะ
คายมันสุด
ใช่มันถึงขอไก่กระดอนแคมแคมขอไก่
อันกับคันอยู่ปะ
มันก็คันวางกินวางล่างแล้วตะกี้ก็ทำไม
อืม ยันแม่นแล้วคายหยาแล้ว
เพียงคอยอุ้มมันเขานอน
ก็ไปพาก ต่อเพื่อน
ทำอะไร
เพียงคอยอุ้มมันเขานอน
เอาโลดเขานะ
โอ้หักขนาดนี้เลย
เขากินกับปีเขียด
แค่แม่นได้ลายนะแม่เลย
อืม
เอาขัวขัวแล้วไปตากแดดจักหน่อยแล้วมาดูกับตับมะฮุ่งใช่มันแซ่บเลย
อืม
อือกุ้งใส่มันพอดี
สดลดหน่อยเลย
รีบบอก
เอาออกมาเหลือพัก
ไปซื้อหมูแล้วไปกินอยู่เพื่อนเอื้อยนะ
มอได้คอยอยากเอาหนวดมันออก
เอื้อย ยังน้องเอื้อยขมีนะ เมียมหาสีคันบอกมหา
แพ้กุ้งก่อน
บ่แม่นสีคันยังนะ ลืมชื่อแล้ว
อืม
เขาไปเสาะยามแรกนะ มันงอมแล้วว่ะ
อืม
แล้วมาตากเต็มกระดก
ม่วนเลย
กระโตกบักใหญ่
เขากวนแล้วมันงอมเลย
อืม แล้วแล้ว ตำ
ครับครับพี่น้องครับ
ตำมักหุ่งคอยไปดัดผมไปซื้อหมู
อืมมันไม่
มีผู้ดัดผมกระดัด มาเฮ็ดมาสู่กินเออว่ะ บ้านเฮามันก็บ่มียามแล้งเนาะ
บ้านนั่นน่ะ
ที่สว่าง
อืม
เอื้อยอีหยัง น้องตัวเอกก็มี ลูกก็สู้ บ่าวสาวเขาจะอุ่น
ที่วางมองก็มักสอนนั่นแหละ
แล้วว่าว่างอีหยังแล้วถึงนาแล้วนะ
ก็เลย
ฮะ
ข้างในตรงนี้เอง
ถึงนาแล้วได้นาคือว่านาเราลงไปนั่นนี่บอก
วงเราจะให้วง
ขางวัดฮะ
ขักขนาดนี้นะ
ทางใครเราก็ไม่
อืมวางไข่ดาว
มันงอมแล้วว่าโอ้ยตักเอาตักเอา
คืออีนั่งกระไรพี่น้องเอ้ย
เช็คอะไรปุ๊บ
นี่
อืม เขาเกลียดปูบาน้ำน้ำลายไว้
เออฉันบ่ย่านปีนก็ได้อยู่หัวใหญ่ก็ได้
อืมนั่นพวกก็จะสอนอยู่นะ
เขาสอน สอนตะพัง
อืม
ทำอะไร ได้
เขาจะตักเอาตักเอา
มือเขาเท้านี่เดี๋ยวเขาตักสวิงไว้ตักแก้มตะพัง
อืม เฮ็ดแบบบ้านเฮา
เขาทวนมาในนี่
อืม
ผู้เดียวเขาก็ไปได้ไปไปช่องมึงได้แบบกระปูขี้เล็กก็จะแม่มันหลาย
มวนหนึ่งอืม อืมอืมคักเลย
อืม
ปูขี้เล็กน้อยนะ
แซ่บ มัน
ไปเลยไปพ่อกัญชา
เคยแล้ว
อืมกระปูน
อืม
มันมันผัดบริถือของ กัญชานะ ไปถือของถือแต่กระตาแล้วมันเบิ่นกันติ
ปูนะ
อืมกระปูคาปูอันขี้เล็กน้อยนะ
อืม
คอยเราไปอันครัวเขียดชายนะปากห้อง มาแล้วมันมาเห็นแล้วมันมายุบให้เก็บหายเก็บหายจนเบิด แต่บักลายมัน มาแกงกระเขียดที่แท้
เห็นบ่
แกงกระเขียดน้อยจิตใจ
มาลงแล้ว
โอเค
สะอึกเลย
แม่เจ้าไปที่คืออาหารคอยเบิดว่ะโอ้ยกัดมันที่สอนอยู่แล้วว่ะ ปาดมันที่อึดแล้วว่ะ
เออ
ที่มันก็ไอ้พวกเขามากินดิบนะ
อืม
ข้าวปูนะ
คัก
เออก็ไอ้กระปุกขี้เล็กนะ
อืม
มันมันตัวน้อยมันไง
มันตัวน้อยเด้ทำพอมือทำพอตีนนี่ บ่ได้ใหญ่
หมกแข็งไปทั่วว่ะ
แกงกระแทกผู้แขวดีเนาะ
อืม ก็จะออกเลย
ผู้แขวดีเขากิน
มันบ่แม่นลาบซีดตรงที่ว่าเอากระปู
หืม
อืม
กระปู
ปลากระปู
อืม
เขาเห็นอะไร
ตัวมันกินกับลูกมันเลย
อืม
อืม
ปุย
อืมคือตำมาหุงไป ทางกับปู
มันก็มากินดิบเนาะ บ่คักมันว่ะ มึงกินในน้องเฮาน่ะ
กรอบขาพี่น้องเอ้ย
มันบ่
อืม
มันบ่สมมันว่าบ่คัก
อืม
มาหาหน้านี่สิแย่เอาหางบ่แดงมาโลดบ่ <laughs> แย่มาโลดก็ว่าเอาทั้งไข่มาในเด้อก็ว่า
อืมกุมใส่ถุงยางมาแล้ว
เฮาจะคุ้มใส่ถุงยางหญ้าพุ่นว่าเฮาจะเอาใส่ถุงยาง
แล้วมันเลาะกุมเลาะกุม
เฮ็ดมื้อนั้นเขาเฮ็ดมื้อนั้นมันบ่สมมันว่า
โอ้ยอ๋อมันเลาะกุม
ข้อยบ่เคยได้ยินกลุ่มหมดแดง
เขาทบใส่ถุงยางใหญ่ๆมีแต่หางใหญ่ๆมันว่าพวกมื้อนี่
ก็บ่กิน
โอ้ยคือบ่แย่มันแน่ว่านี่ว่าไข่มัน
มันมากได้ยามนี่นะ
นักคิด
ไข่มันมากบ่
นี่มาคิดลงอันคิดเอาในน้องนี่ว่า
อืม
อ่าโถ่พี่น้องเอ้ย
เขามานั่งจนเมื่อย
คำใหญ่ๆแซ่บๆโลด
มันบ่มา
แต่ปลาเค็งตัวเดียว
มันจะบ่มีแนวอ้อยไปจัก
มาวางทำมาแดง
เอาบ่เอาห้ามนะ เอาห้ามไปโห้ยจักหน่อยฮะโอ้ย จำสิมา สั่นแล้วเจ้าอัน เฮ็ดใส่ขี้งัว
อยากกินมะขาวนะเฮ้ย
เอาขี้งัวมาเฮ็ดอันปั้นปั้นซะนะ แล้วป้อนลงหั่น
อืมอืม
เฮาก็รอคิดเอาอยู่หั่น
อืมลงข้าวเหลือง
คือเฮาพังก้านี่นะ ถิ่มลงหั่นแล้วก็
ฝนก็มา
ข้าวเดียวมันก็มา
เดี๋ยวไปแห้งส่งก็เนี่ย ขาจะจานอยู่
น้ำเนาะ
อืม คนนั่น
คนแห้งอีหลีรอได้มันตั้งลม
อืม อืม
เขาว่าแม่อีลอยไปอยู่ในไสเด้วะ
ขึ้นมากับท่าน
มันฝนเนาะ
ท่านท่านได้ขึ้นมาทัก
อืม
ต้องไปหา
กำลังขึ้น
แม่ไปคิดเวท
มันคือเบ็ดอ่ะ
ในน้องเฮานะ เพิ่นบ่ย้านบ่เด้วะ ไปอยู่เฮือนก็ยังเป็นตาย้าน
นี่ห้ามพยานนะนะ เห็นอันอย่าพูดเรายานเลย คนตกใจของเว้นนี่
โอ้ยก็พูดละย้านแล้วก็พูด
นั่งอยู่เตียงขอเดียวห้ามบ่เห็นเลย หิวขันหมากรถตารางไปเลย
ซ้ำกันแล้วก็พอมี
เอาแล้วไปบ่ยัง
มือฟ้ามือทนหัวละไปแล้วมือนั้นเด้นั่งกับปามี แน่คอยแน่
ไปบ่ทางหมู่อีกแล้ว
ช่างแล้วไปแล้วไหวไหวแล้ว เราอยาก
ก็ยาน
<laughs> สิไปทางใดลงยานแล้วว่ามุตบ่ขึ้นบ่ละมาเด้อแล้วว่า ตายว่ะ
แซ่บอะไร เอาตัวใหญ่เอา
มันมีห้องห้องหางกระทอดนี่ว่ะเขาไม่ดอนทันมา
อืม
แม่ว่านแม่บอกว่านเราก็บ่ได้ยิน
ผักขนาดนี้เลย
ความลมความผลมันบ่ได้ยินเด้
นอนกำลังเข้ามาคนแห้ง
อืม ของคำนะ
อืม อืม
ของเราอยู่ผู้เดียวเราย่าน
มันจะเจี๊ยบมัน ทั่วง่ายเลย
เท่าไหร่
ผักตั้มเลยเป็นน้ำเลย
เป็นน้ำเลยเพื่อนน้องหาไปจ่ายนี่เนาะ
อิ่มพี่น้องเอ้ย
ปลูกนะฮะ มันสิมาจังสิปลูก
แซ่บขนาดปลาฮัดเลยพี่น้องเอ้ย
ก็แนวของอีเตียนี่ ก็แนวมะขาว เยอะ
หมากข้าวหาปลูกปีนั้นเนาะด่ะ
อืม
นั่นนะฮะนะ ผักใหญ่ เอาน้ำเงินหน่วย
เหลือแต่ไล่ถ้วยพี่น้องเอ้ย
ฮักก็ยังคือสีนี่
ผักใหญ่เห็นบ่ยาว
ไว้สำนี้ก่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้
ก็เลย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องปลายสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึงใจอย่าลืมกดแชร์
แซ่บบ่ แซ่บบ่ก้อย
ก้อยกุ้งแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แซ่บบ่ก้อยกุ้ง
มักตัวผู้ก็เกือบเบิดเบิ่งดูปาดโอ้โห กินพี่ลึกพี่โลสามคนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีจ้า